ส่วนประกอบหลักหัวใจสำคัญของเมนูนี้เลยคือวิปครีมรสจืดนะคะ และน้ำเย็นจัดต้องแช่เย็นเท่านั้นนะคะ วิปครีมรสหวานไม่แนะนำนะ เพราะว่าจะควบคุมรสชาติความหวานได้ยาก แก้วที่ 1 ตักผงวิปครีมรสจืดที่ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำหนักประมาณ 15-17 กรัมแล้วแต่น้ำหนักมือด้วยค่ะ น้ำเย็นเฉียบเลยนะ 40 ml ภาชนะวันนี้ลี่จะใช้แบบแช่เย็นนะคะ จะได้ตีฟูไวๆค่ะ แต่ไม่แช่ก็ขึ้นเหมือนกัน ใช้ก้านตีนะคะ ค่อยๆวนให้ผงวิปเริ่มละลายเข้ากับน้ำแบบเป็นก้อนๆอย่างนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยเปิดเครื่องตีวิปครีมที่กระจุกเดียวก่อนยังไม่ต้องวนค่ะ จนกระทั่งวิปละลายหมดแล้วนะคะ เราก็ค่อยวนเครื่องแบบนี้ให้ทั่วๆแก้วค่ะ เพราะถ้าเกิดเราตีแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกคือผงมันจะกระจายออกเยอะมาก เห็นไหมคะ แก้วนี้ฟูเร็วมากเลยนะ เพราะว่าเราเอาแก้วไปแช่เย็นมา น้ำแดง Hale's Blue Boy ใส่ไปแค่ 10 ml ก็พอนะคะ เราไม่ได้ต้องการรสชาติหวานมากนะ เพราะว่าเราชงเครื่องดื่มแบบสูตรปกติเลย ตีทั้ง2อย่างให้เข้ากัน ซึ่งเข้ากันง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ เราต้องการแบบความหวานเบาๆ เราก็ได้กลิ่นน้ำแดง แต่ถ้าเกิดใครชอบหวานจัดเนี่ยใส่ 15 ml ได้นะแก้วที่ 2 ค่ะ เหมือนเดิมเลยตักผงวิปครีมที่ 1 ช้อนโต๊ะพูนค่ะ น้ำเย็นจัด 40 ml แล้วก็ตีแบบหลักสูตรเดิมนะคะ ก็คือคนผงวิปครีมให้ละลายเข้ากับน้ำก่อน พอเริ่มละลายก็ตีแค่จุดเดียว จากนั้นก็ค่อยวนเครื่องให้ทั่วแก้วค่ะ แก้วนี้ลิก็จะใส่ Blue Paradise นะคะของ Long Beach 10 ml คือมันเหมาะกับทุกรสเลยนะ ลองแล้วทั้งรสเปรี้ยวรสหวานคือเข้ากันดีหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะใช้ไซรัปยี่ห้ออะไรเราก็ใส่แค่ 10 ml พอนะคะ แต่ถ้าชอบหวานมากค่อยใส่ 15 จากนั้นก็คนทั้ง2อย่างให้เข้ากันดี ถ้าใครไม่มีจะใช้ Blue Hawaii ของติ่งฟงก็ได้ แต่ความรู้สึกส่วนตัวถ้าเข้ากับเมนูนมมากกว่าเนี่ย Blue Paradise จะเหมาะกว่าค่ะแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆได้เลย แก้วที่ 3 ตักผงวิปครีม 1 ช้อนโต๊ะและน้ำเย็น 40 ml ตีทั้ง2อย่างตามเทคนิคเดิมให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ ส่วนภาชนะถ้าใครใช้แบบไม่แช่เย็นก็สามารถตีขึ้นฟูได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะใช้เวลานานกว่าประมาณเท่าตัวเลยแก้วนี้เราจะใช้เป็นน้ำสควอชบลูเบอร์รี่ของใบเฟิร์นค่ะที่ 10 ml เราก็เททั้ง2อย่างรวมกัน จากนั้นก็ตีให้เข้ากันดีค่ะ ตัวของบลูเบอร์รี่เนี่ยสีเขาจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ จะออกเป็นแบบว่าม่วงอ่อนๆ อ่อนไปสำหรับเรานะคะ เราก็เลยเติมสีผสมอาหารสีม่วงออคิดของวินเนอร์ลงไปนะคะ แก้วนึงเนี่ยใช้ประมาณ 3 หยดก็พอนะ หรือใครจะไม่เติมก็ได้นะ ถ้าไม่ได้เน้นสีให้มันชัดเจน ใช้ช้อนคนเฉยๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องตีแล้วนะ เพราะว่าเขาเซ็ตตัวเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ เราแค่เติมสีลงไปเฉยๆแก้วที่ 4 ตักผงวิปพูน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเย็น 40 ml ตีให้เข้ากันดีเหมือนเดิมค่ะ แก้วนี้ลี่จะทำ2แบบนะคะ เป็น Nescafé แต่จะทำทั้ง 2 วิธีให้ดูนะ อย่างแรกก็คือเราตักผงเนสกาแฟลงไปเลยค่ะ 1 ช้อนชาใส่ลงไปแบบดิบๆเลยนะคะ จากนั้นก็นมข้นหวาน 15 ml อันนี้จะหวานนำ ถ้าใครชอบหวานน้อยให้ใส่นมข้นหวาน 10 ml ก็พอนะคะสำหรับวิธีนี้เนี่ยก็สามารถตีได้เหมือนกันเพียงแต่ใช้เวลานานมาก คือถ้าเกิดชงขายเนี่ยจะไม่เหมาะนะ เพราะว่าผงเนสกาแฟเนี่ยค่อนข้างละลายยากนะในน้ำเย็นนะคะ ไม่เหมือนผงโกโก้จะละลายง่ายกว่าค่ะแต่ถามว่ามีโอกาสละลายได้ไหมได้นะคะ คือตีแล้วอ่ะเขาจะมีผงเล็กๆเศษๆแบบที่เห็นในรูปอย่างเงี้ยค่ะ ลี่ก็ลองใช้ช้อนคนแล้วก็ตั้งไว้เฉยๆเขาก็จะละลายในตัวของเขาเองได้นะ แต่มันใช้เวลานานไง คือถ้าทำกินเองไม่มีปัญหาทำขายเนี่ยจะไม่เหมาะ อีกวิธีนึงก็เลยใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ 10 ml จ้ะ จากนั้นอันนี้ลี่ก็ใส่ผงเนสกาแฟ แต่จะใส่แบบ 2 ช้อนชาสำหรับคนชอบกาแฟเข้มนะ ถ้าคนไม่ชอบก็ใส่ช้อนชาเดียวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมเนสกาแฟเนี่ยให้ละลายเข้ากับน้ำร้อนก่อน เขาก็จะมีความแบบเป็นก้อนๆนิดนึงนะ คล้ายๆแบบตังเมอย่างนั้นค่ะ แล้วก็ใส่นมข้นหวานลงไป 15 ml ถ้าใครใช้กาแฟ 2 ช้อนชาต้องใส่นมข้นหวาน 15 ml นะคะ ใส่ 10 ml จะน้อยไป คนทั้ง2อย่างให้ละลายเข้ากันแบบนี้เลยก็จะแบบเยิ้มๆค่ะ กาแฟลาวานะจ๊ะ จากนั้นเราก็ค่อยไปเตรียมส่วนผสมวิปครีมค่ะ ตักผงวิปครีมรสจืด 1 ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำเย็น 40 ml ค่ะ เหมือนเดิมเลยตีทั้ง2อย่างให้ละลายเข้ากันดีเทเนสกาแฟที่เราทำเอาไว้แล้วค่ะ ลงไปเลยวิธีนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ละลายง่ายกว่านะคะ ถ้าใครจะทำขายแนะนำว่าวิธีที่2เนี่ยจะง่ายกว่านะคะ รวดเร็ว ตีผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วด้วยความอยากรู้อยากลองนะคะ ลี่ก็ลองเอาอันที่ตีเสร็จแล้วทั้งหมด4แก้วเนี่ยไปแช่เย็นว่ามันจะได้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะทีนี้ก่อนจะเทเราก็ต้องมาปิดฝาก่อนเราใช้ฝาโดมแบบตัดเองนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการกินจะได้สามารถตักกินได้เลยค่ะ หลังจากแช่เย็นไปแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> เนื้อสัมผัสอย่างที่เห็นคือเกาะตัวกันแบบว่าแน่นมากเลยนะคะ เทยากแต่ว่าเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนดี แต่ทีนี้เวลาเราลองชิมแล้วอะรสชาติมันก็ยังนุ่มอยู่นะ ไม่ได้แข็งเท่ากับแบบวิปครีมนะคะเขายังคงให้รสชาติแบบรสสัมผัสเบาๆแบบฟองครีมนุ่มๆอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราเทเนี่ยจะค่อนข้างเทยากนะคะ เขาจะไม่ไหลลงมาเหมือนกับแก้วเมื่อวานนะ มันจะออกแบบเป็นก้อนๆน่ะ แต่ถ้าเวลากินก็ยังนุ่มอยู่ ไม่ได้แข็งถึงขนาดวิปครีมนะคะ ส่วนแก้วนี้เนี่ยจะเทง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าลี่ลองเอาออกมาตั้งข้างนอกดีกว่านะ หลังจากเท2แก้วไปแล้วคือแบบมันเทยากมากอะค่ะแก้วที่3กับแก้วที่4เราก็เลยเอาออกมาตั้งไว้ข้างนอกแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อให้เขาคลายความเย็นเขาก็จะเทง่ายขึ้นอย่างที่เห็นเลย จากผลการทดลองแนะนำว่าไม่ต้องเอาไปแช่เย็นจะดีกว่านะคะ ดูจากลักษณะแล้วแก้วที่3แก้วที่4เนี่ยดูน่ากินกว่าเนาะ เพราะว่ามันเทง่าย ฝาโดมมันไม่เลอะนะคะ มาถึงส่วนของรสชาติแก้วนี้เป็นแก้วที่ใส่กาแฟ 2 ช้อนชาค่ะ รสชาติกาแฟนี่เข้มนำมาเลยนะคะ ส่วนความหวานเนี่ยเบาบางคือความหวานเป็นตัวเสริมไม่มีความเปรี้ยวนะ มีติดปลายลิ้นเปรี้ยวนิดเดียวแต่ไม่ได้เปรี้ยวเยอะขนาดนั้นนะคะ คือกาแฟนำชัดเจน ส่วนแก้วนี้ค่ะ กลิ่นเฮลซ์บลูบอยคือชัดมากเลยนะจ๊ะแล้วก็ได้รสความหวานละมุนแบบหวานน้ำแดงอ่ะก็คืออร่อย ส่วนตัวว่าถ้าใส่น้ำแดงเยอะกว่านี้จะหวานไปหน่อยค่ะ ส่วน Blue Paradise คำแรกคือเปรี้ยวนำเลยนะจ๊ะ จากนั้นก็ค่อยตามด้วยความหวานเปรี้ยวๆแบบเบาๆแบบเปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะ กินคู่กับน้ำก็ฟินไปอีกแบบนะคะ ส่วนแก้วบลูเบอร์รี่แก้วนี้ความบลูเบอร์รี่ชัดเลยนะ แล้วก็ลี่ใส่ท็อปปิ้งบลูเบอร์รี่ค่ะ ราดด้านบนด้วยนิดนึง คือแบบเวลาที่โฟมครีมไปจับตัวกับท็อปปิ้งอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ มันแบบมีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบของท็อปปิ้งนะคะ แล้วก็ความฟูฟูอร่อย เมนู Dalgona เพื่อนๆจะกินแยกหรือว่าจะดูดรวมกับน้ำก็ได้นะคะ จะให้รสสัมผัสคนละแบบค่ะ ซึ่งก็สนุกสนานดีแล้วก็เป็นการเพิ่มสีสันให้กับร้านเราด้วย ในส่วนของการคิดราคาถ้าร้านเราขายแพงอยู่แล้วกำไรเยอะอยู่แล้วเนี่ยเราบวกเพิ่มแค่ 5 บาท หรือว่าไม่บวกก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดร้านเรากำไรน้อยอยู่แล้วแนะนำว่าให้บวก 10 บาทนะคะ ถึงจะได้กำไร ถ้าบวก 5 บาทก็เท่าทุนคือไม่ได้อะไรเลยนะคะทางนี้ก็อยู่ที่พิจารณาของเพื่อนๆ และต้นทุนโดยละเอียดจะอยู่ท้ายคลิปจ้า ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ จะ create เมนูน่ารักน่ารักมาให้เรื่อยๆ จ้า คำนวณต้นทุนวิปครีมรสจืดดรีมมี่ห่อสีน้ำเงินลี่คิดจากราคา 115 บาทปริมาณ 500 กรัม น้ำแดง Hale's Blue Boy คิดจากราคา 53 บาทปริมาณ 710 ml Blue Paradise Long Beach คิดจากราคา 115 บาท 740 ml บลูเบอร์รี่ใบเฟิร์นคิดจากราคา 59 บาทปริมาณ 750 ml และ Nescafé Red Cup คิดจากราคาของแมคโครนะคะ 198 บาทปริมาณ 380 กรัม 1 ช้อนชาจะอยู่ที่ 1.56 แต่ถ้า 2 ช้อนชาจะอยู่ที่ 3.13 ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไปตัก Dalgona ฟินๆก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ